สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูหนุ่มใหญ่หนุ่มใหญ่สวีเดน โอ้ใหม่ป้ายแดงเลยครับ VOLVO EC สามร้อย DL สุดๆพี่น้อง ถือว่า จัดว่าใหญ่ครับ ลงเมืองบุรีรัมย์ VOLVO EC สามร้อย DL ดูโรเบตนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ หกคานนั่นนี่ แท่นเตี้ยครับ แต่ว่าใช้ถุงลมนะครับ สามสิบตันครึ่งนะครับ ใหม่ป้ายแดงเลย อ่ะ เดี๋ยวจะลงครับ ดูหัวลากก่อน หัวลากสามซีซี โอ้ เบนซะด้วยพี่น้อง สามสามซีซี หจกธรรมชาติทรานสปอร์ต อ่ะ ถอยครับถอย สงสัยจะลงบนปูน สามสามสี่สี่ โอ้ ลงตรงนี้แล้วลูกเพ เครื่องยนต์หกสูบนะครับ ตัวนี้ ดี เจ็ด เออ จัดไว้ใหญ่ครับปุงกีหนึ่ง หนึ่งจุดหกคิวนะพี่น้อง โอ้ดูบุงกีครับบุงกีนี่หกฟัน หนึ่งจุดหกคิวครับ เครื่องยนต์ VOLVO ดี เจ็ด สองร้อย สองร้อยสองพลังม้าครับ โอ้ดูใบแท็กพี่น้อง ใบแท็กนี่เจ็ดเอ ว่าเจ็ดสิบนะ ถามวิศวะว่าเจ็ดสิบ roller นี่เก้าตัวครับนะ roller เก้าตัวเลย การ์ด การ์ดสองครับ carrier สอง โซ่ก็ห้าสิบข้อ อิตันไทยจัดให้ครับ วันโวก็รุ่นนี้หรือว่า ผลิตที่ แดนเมืองโสมนะครับเกาหลีใต้ ตัวเดินวันโว เครื่องยนต์วันโว เทคโอเวอร์ก็แต่ก่อนเป็นซัมซุงนะพี่น้อง ดูแลโดย สวีเดน แต่เมืองไทยก็อิตันไทยครับนะ โอ้ อี ซี สามร้อย ดี แอล จัดไว้ใหญ่ครับ ทรงสวย เอวใหญ่พุงผีใหญ่ ส่วนตัวสองร้อยครับ สองร้อย ดี สองร้อย ดี กับ สองหนึ่งศูนย์ ดี ก็ใช้เครื่องยนต์วันโว เป็น ดี ห้า นะ ดี ห้า ดี ห้า อี อ่ะ เดี๋ยวเอาบันไดลงครับนะ โอ้มีลายแยกหรือว่าไปปิ้งให้พร้อมครับ สำหรับ boom arm เบนก็สี่ร้อยนะพี่น้องสี่ร้อยสี่สิบพลังม้า โอ้แกบอกว่าใช้ดี นะครับคนขับ ว่าใช้ดีอ่าทั้งเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาใช้ได้หมดครับโอ้แปลกนะ สุดยอดนี่สิบกว่าปีครับไม่มีปัญหา จัดอีหลี อ้าวลงแล้วครับไอ้หนุ่มสวีเดน VOLVO EC สามร้อย ดี แอล เวลาเดินก็จะมีเสียง safety เสียงออดพี่น้องโอ้ยใหญ่มาก หนึ่งจุดหก คิวสำหรับ bucket ของเขา มีผู้คอยกำกับนะครับเพราะว่าเวลา อ่ะ นิ่มๆครับนิ่มๆ สบายๆครับแท่นเตี้ย เรียบร้อยครับ โอ้ ใหญ่จริงพี่น้อง จัดไว้ใหญ่นะ มีลายไปปิ้งให้พร้อม boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสี่แฉกนะครับ อ๋อ เสียงดังดีครับ ไม่อยากดูเครื่องยนต์เลย น่าจะเขียวปึ๊ดหรือเปล่าครับหรือว่าสีเทา อ๋อ มารับของแถมครับ โอ้พาเหรดหนึ่งเลย มีทั้งกรองครับมีทั้งที่อัดจระบี ชุด ประเจครับนะ อ่ะ เอา ช่วยกันยกนะครับ อือหือสดจริงๆ ความกว้างนี่ ที่ น่าจะ สองเมตรแปดหรือเปล่าพี่น้องเฮ้ยไม่น่าน่าจะสามเมตรกว่าโทษทีนะพี่น้อง ถ้าเป็นสองร้อยใช่อยู่ สามร้อยดีนะครับ โอ้สวดทรงดูบึกจริง <laughs> หนุ่มลูกครึ่งสวีเดนเกาหลีใต้ครับ ที่เดินทางมาจากแดนเมืองโสม บุกเมืองสยาม มีระบบจอยสติ๊กด้วยครับ โอ้แสดงว่ามันนุ่มมากนะ อ๋อ เวลาหมดหมดเวลาไปน้องเดี๋ยวดูการทำงาน อี พี ต่อไปนะครับ น่าจะหลังปีใหม่ ปัจจุบันก็ดูแลโดยอิตันไทยครับสำหรับวอลโว่ สามสิบตันครึ่ง อี ซี สามร้อย ดี แอล ใช้เครื่อง Volvo ดี เจ็ด ครับ สองร้อยสองพลังม้า ช่วงล่างไบแท็กเจ็ดสิบครับ roller เก้าตัวพี่น้อง carrier สองกาดข้างละสอง อ๋อ ไปจอดไว้ครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ